อ้าว เห็นอดิศรแวบๆ เจอละอดิศร ฉันนี่ อดิศรครูเห็นแล้วนะคะ ทีแรกนึกว่าไม่มา อดิศรมีอะไรเข้าไปสอบด้วยนะ เหมือนกับว่าขออนุญาตนะคะ เหมือนกับว่าอดิศรยังค้างอะไรอยู่ อดิศรเมื่อวานนี้อดิศรยังไม่เข้าสอบนะคะ วันที่18นะ การเขียนเชิง วิชาการนะคะ อดิศร การเขียนเชิง วิชาการอดิศรเข้าไปสอบเลยลูก ยังคงอยู่เรื่องนี้อยู่นะ อาทิตย์หน้าอยากเปลี่ยนเรื่องแล้ว เพราะว่าเรื่องของนักเรียนเยอะมาก ครูก็จะผ่าน สิ่งที่เราพูดไปแล้ว แล้วก็ ไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่นะ ก็จะไปข่าวที่เนื้อเรื่องเลย สารสั่งนาง ก็ ในเรื่องของคุณธรรมในเรื่องของวิเคราะห์ในเรื่องของศิลปะทางด้านภาษานะคะ ก็ เหมือนกับเรียนแบบ นักกวีสมัยโบราณ เช่นท่านศรีปราชญ์นะ สมควรจากฝากฟ้าหรือดินดีหรือ ก็ อยากจะฝากนางผู้เป็นที่รักเนี่ยไว้กับท้องฟ้าหรือไว้กับ แผ่นดิน แต่กลัวท้องฟ้าเทวดาจะ แอบ ลอบมาเล้าโลมนางผู้เป็นที่รัก หรือฝากดินก็กลัวธรณีแผ่นดินจะลอบ ชมนาง จะฝากลมก็กลัวว่าจะทำให้นางช้ำ ผิวของนางช้ำ แก้มของนางช้ำ จะฝากใครได้ก็นอกจากฝาก ใจของนางเอง อันนี้ก็ มีความเชื่อในเรื่องศาสนานะคะว่าที่ได้มาเจอกันอย่างครูนักเรียนได้เจอกันเพราะว่าทำบุญร่วมกันนะ แต่พอพลัดพรากกันก็เพราะว่าเราอาจจะเคยสร้างเวรกรรมมาด้วยกัน ลักษณะนี้นะ เป็นเรื่องของเสียงก็เกี่ยวกับ เสียง อักษรนะคะพยัญชนะเสียงพยัญชนะเขาเรียกว่าสัมผัสอักษรนะ เอียงอกเทออกอ้าง อวดองค์อ่อนเอ่ยเห็นไหมไพเราะ พยัญชนะต้นออกเสียงออนี่นะ ก็พี่อยากจะบอกความรู้สึกที่รักน้องออกมาโดยการเขียน ใช้ ภูเขาเป็นดั่งปากกาแล้วก็ซุป ทะเลซึ่งเปรียบเสมือนน้ำหมึก ลงไปเขียนบนแผ่นดินซึ่งเปรียบเสมือนกระดาษก็ยังไม่พอนะคำว่าเลขแต้มคือเขียนบนจารึกบน แผ่นดินก็ยังไม่พอ จะเอาอากาศ มาเขียนจานก็คือมาเขียนก็ยังไม่พอนะ ความรู้สึกที่มีต่อน้องรักน้องนะแต่ตอนนี้ ก็ไม่เห็นน้องไม่รู้ว่าน้องจะเป็นทุกข์เป็นสุขอย่างไรนะ ร้อนอยู่ร้อนหรือเห็น ไม่รู้ว่าน้องจะเป็นอย่างไรเป็นทุกข์หรือเป็นสุข ก็ไม่เห็น อันนี้ใช้การเล่นคำอย่างเช่น ขอก่อนพูดเล่นคำก็จะมีคำว่าจากก่อนนะจากเห็นจากก็คือต้นจากก็นึกถึงว่า เราจากน้องมาฮะ แกมแปลว่าปนนะ มีต้นจากเนี่ยปนอยู่ต้นระกำ ต้นไม้มันขึ้นปนกันนะ ก็เห็นระกำก็คิดถึง ระกำกำกำรอหันกกอำกำนี่เล่นคำไปได้นะสระอำเหมือนกันเสียงสระอำ นอกจากนั้นยังใช้ภาพพจน์นะเป็นบุคคลวัต บุคคลวัตก็คือบุคคลไม่ใช่คนนะคะ สิ่งต่างๆที่มีอาการเคลื่อนไหวแต่ไม่ใช่คน อย่างเช่นดอกไม้บานเนี่ยเปรียบเสมือนคน ยืนต้อนรับเราด้วยความ ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยลักษณะแบบนั้นนะคะ ส่วนคำว่าอุปลักษณ์โวหารก็คือ สองสิ่งเป็นเสมือนสิ่งเดียวกันเช่น ลูกคือดวงใจของพ่อแม่นะเปรียบเสมือนลูกเนี่ยคือหัวใจของพ่อแม่อันนี้ก็เป็นอุปลักษณ์ถ้ากล่าวเกินจริงนะก็เรียกว่าอติพจน์เช่น ฉันคิดถึงเธอแทบใจจะขาด มันเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะว่าจะคิดถึงแล้วใจแทบขาดไม่มีใครหัวใจขาดก็คิดถึงกันนะ ส่วนนามนัยนี่ก็เอาสิ่งหนึ่งที่เป็น สิ่งเดียวที่ จะหมายถึงรวมถึงสิ่งนั้นทั้งองค์ประกอบทั้งหมดเลย อย่างเช่นครูพูดถึงโอ่งราชบุรีเราก็นึกถึง เมืองโอ่งเมืองโอ่งก็คือเมืองราชบุรีเงี้ยค่ะหรือเมืองย่าโม เราก็นึกถึงจังหวัดจังหวัดหนึ่งไปทั้งจังหวัดเลยอย่างเงี้ยลักษณะนามนัย ต่อไปค่ะ ก็นิราศโครงนะคะนิราศโคลงนรินทร์นี้นิราศนรินทร์นี้ก็ กล่าวถึง ความงดงามก่อนนะของบ้านเมืองก็เปรียบเสมือนว่า กล่าวเป็นบทไหว้ครูนะคะก็บอกว่าศรีสิทธิพิสารภพ ก็คือก็เปรียบเสมือนว่าณตอนนี้ขอกล่าวถึงแผ่นดินนะคะที่ เลยล่าลบล่มสวรรค์ก็คือแผ่นดินอยุธยาซึ่งเคย ได้ทำไมคะได้ถูกพม่าเนี่ยทำลายล้างมาแล้วนะและบัดนี้ ก็ แผ่นดินเหมือนว่าฟื้นขึ้นมาใหม่นั่นก็คือความงดงามของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะ ก็เป็นเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยศรีอยุธยาแย้มฟ้าเจิดแสงเจิดจ้า แจ่มจันทร์เพียงและพิพันธ์ผ่องดาวนะ ก็เพราะว่าในสมัย อันนี้ก็กล่าวถึงยุคสมัยอยุธยาตอนต้นที่มีความงดงาม ว่ามีกษัตริย์ มีบุญบารมีของพระมหากษัตริย์ที่ทำให้บ้านเมืองเนี่ยเจริญ ด้วยกษัตริย์ทำไมคะมีทศพิธราชธรรม แล้วกษัตริย์ก็อยู่ในคุณธรรมนะทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองนะ แล้วก็พระองค์ได้มีทหารขุนหารห้าวแหนบาทคือ พระองค์มีทหารที่ มีความกล้าสามารถนะ มีความเก่งกล้าสามารถ เคียงคู่เคียงบาทพระองค์นะรับใช้บาทพระองค์นะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีข้าราษฎรเนี่ยก็ไม่มีทุกข์เพราะว่าไม่มีพวกข้าศึกมา ทำลายล้างเมืองนะ ซึ่งต่อมาก็คืออยุธยาตอนปลายใช่ไหมคะ อันนี้ ราช รอนเซียนก็คือราษฎรไม่มีศัตรูเพราะว่าอะไรเพราะว่าศัตรูเนี่ย ทำไมฮะ เกรงกลัวบุญบารมีราบคาบเลยศัตรูเนี่ยราบคาบหน้าเพรินเพรินแปลว่ากลองนักเรียนนึกถึงกลองที่เราตีกลอง หน้าเรียบเป็นหน้ากลองเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เปรียบเทียบว่า ไม่มีข้าศึกเลยนะราบเรียบเป็นหน้ากลองเลยนะ ด้วยใครได้ยินบุญบารมีของพระองค์ก็จะต้องมาสยบ แทบเท้าพระองค์เนี่ยควบค้อมหัวไหว้ละลาวคือ ยก มาสวามิภักดิ์ต่อพระองค์กษัตริย์ไทยนั่นเอง ทุกไทยหนาวมานมานแปลว่าดอกไม้ กษัตริย์ทุกๆพระองค์ต่าง ยอมรับ นับถือกษัตริย์ไทยนะแล้วก็นำดอกไม้มา เคารพมาทำการสวามิภักดิ์นะ ขอออดอ้อนขอออกอ้อมมาออดคือยอมมาเป็นเมืองขึ้นต่อพระองค์นะ ดังนั้นแผ่นดินไทยสมัยนั้นก็คือก็ขยายแผ่นดิน บรรดาทหารก็มีความกล้า เกียรติยศของกษัตริย์นะก็เป็นที่เลื่องลือไปนะอันนี้หมายถึงอยุธยาตอนต้นนะ ต่อไป นะบทนี้ก็กล่าวถึงอยุธยายศล่มแล้วลอยสวรรค์ลงลืออ้าวก็กล่าวถึงว่า เมืองอยุธยาเคยถูกพม่า ย่ำยีซะจน ยับเยินแล้วแต่ตอนนี้ มองดูเหมือนอยุธยากำลังลอยมาจากบนสวงสวรรค์นะคะ สิงหาสก็คือสิ่งก่อสร้างพระปรางนะคะงดงามเจิดจรัสนักเรียนนึกถึง ภายในวัดพระแก้วนะคะวัดพระแก้ววัดพระศรีรัตนศาสดารามพอเรามองเข้าไปอย่างเวลานักเรียนนั่ง ที่ รถผ่านไปแถวสนามหลวงแล้วนักเรียนมองไปทางวัดพระแก้วนักเรียนจะสิงหาดปรางรัฐบรรเจิดจ้าคือมองไปเห็นเจดีย์เนี่ยซ้อนซ้อนซ้อนกันเจดีย์และเสียดยอดนะคะคือมองเห็นเจดีย์เนี่ยสะท้อนกับแสงอาทิตย์ งดงามนะ นั่นแหละคือลักษณะของอันนี้ สิงศาสตร์ หาดปรางรัฐบรรเจิดจ้านะบุญเพลงก็คือบุญเก่าด้วยบุญบารมีของพระมหากษัตริย์ที่บำรุทำนุ บำรุงทนุบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองนะเป็นเพราะบุญบารมีของกษัตริย์นั่นเองนะทนุบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ก็เลย ความชั่วนะปิดบังความชั่วทำให้ประชาชนทำความดีนะเมื่อไม่มีความชั่วคือประชาชน ก็คือเพราะอะไรเพราะประชาชนเนี่ยฟัง ธรรมะเพราะฉะนั้นก็ มีความดีอยู่ในหัวใจนะบ้านเมืองก็ เจริญรุ่งเรืองอบอุ่นนะสงบเงียบเรืองเรืองไตรรัตน์พ้นพันแสงพันแสงก็คือแสงอาทิตย์ก็คือ แสงเปรียบเสมือนแสงอาทิตย์นะ รินรถพระธรรมแสดงก็คือประชาชน ได้ฟังพระธรรมนะ สวดมนต์ทั้งเขา ฟังสวดเช้าสวดค่ำนะคือพระเนี่ยจะมีสวดมนต์เช้ากับสวดมนต์เย็น นะ ก็ฟังพระสวดนั่นเองนะ ต่อไปนะ สมัยก่อนเนี่ย กษัตริย์ไทยนะมักจะนิยม สร้างวัดนะเป็นวัดประจำพระองค์ไปเลยนะทุกๆพระองค์เนี่ยจะชอบสร้างวัด สมัยก่อนนะคะกษัตริย์ทุกพระองค์เนี่ยชอบสร้างวัดเพราะฉะนั้นนักเรียนไปอย่างไปต่างจังหวัดเนี่ยนักเรียนจะเห็น ขับรถไปไม่เท่าไหร่เลยวัดนั้นวัดนี้วัดนู่นอุ้ยวัดเยอะมากบางที เวลาเราไปทัศนศึกษาแล้วก็ จะบอกว่าให้นักเรียนเขียนชื่อวัดต่างๆที่ได้ผ่าน ในระหว่างทางที่ไปทัศนศึกษา พอนึกถึงทัศนศึกษาแล้วเราคิดถึงนะเมื่อไหร่เราจะได้ไปทัศนศึกษาอีกเนาะ อ้าวต่อมานะคะโบสถ์ระเบียงมณฑป พ้นไพหารไพหารก็คือมีความงดงามนะ ก็ภัยธรรมะก็คือที่นั่งของพระนะก็มีความงดงาม หอไตรระฆังขานก็คือพระท่านนั่งธรรมาสน์ก็จะมีเสียงระฆังบ่งบอกถึงว่าพระกำลังจะสวดมนต์แล้วนะก็ภายค่ำก็คือเขาเรียกว่าสวดมนต์เย็นนะก็มีไขประทีปก็คือเป็นสัญญาณก็คือโคมไฟนะบ่งบอกถึงว่าเวลาค่ำแล้ว ทีนี้ ก็ พอมองได้ยินเสียงระฆังแล้วก็ อ๋อ พระองค์ก็เลยอ๋อนี่กำลังเวลาค่ำมืดแล้ว ก็จำใจจากแม่ก็คือจำใจจากคนที่รัก ตรงนี้เป็นโคลงสี่สุภาพเลยนะคะอันแรกเป็นร่ายสุภาพ ตั้งแต่อยุธยาบาทที่โคลงบทที่2 3 4 5 6 7 8อันนี้ไม่ได้เรียงนะคะเพราะว่า บทเรียนนี้เขาจะยกมาบางบทที่มีความไพเราะนักเรียนจะเห็นว่าจากบทที่1 2 3 4แล้วทำไมมาเป็น8ครูไม่ได้ข้ามนะคะนักเรียน จากในหนังสือกวีผู้ที่อยากจะให้เราเรียนอยากให้นักเรียนเรียนเนี่ยเขาจะข้ามบทที่มีความไพเราะนะคะ จำใจจากแม่เปลื้องปริอกนะคะปริ ไม่ใช่ปริดอกนะไม่ใช่ปริดอกนะปริอกออนเอยก็คือ แม่เปลื้องนะคะแม่เปลื้องชื่อแม่เปลื้อง รู้สึกว่าจะมีเพื่อนเราเนี่ยเอาบทนี้ชอบใจบทนี้แล้วเขียน ครูก็ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดของทุกคนด้วย เดี๋ยวว่างๆจะอ่านต่อนะ ใครที่ยังไม่ส่งก็ส่งนะจ๊ะ เยียว่าแดแดแปลว่าอะไรหัวใจนั่นเอง เดี๋ยวบทต่อไปครูก็จะดูในนี้ละ เยียวเยียวในที่นี้แปลว่าถ้าใจ ก็บอกว่า จำใจจากนางมา ถ้าหัวใจแยกออกมาเป็นผ่าได้สองซีกนะสองซีกแล่งสวงตกแดก แตกภาคออกแม่ก็คือถ้าหัวใจของพี่แบ่งออกได้ ชิ้นส่วนหนึ่งพี่จะ มาในการเดินทางนี้อีกส่วนหนึ่งพี่ก็จะอยู่ที่น้อง จะแนบน้อง จะอยู่ใกล้น้องตลอดไปทำนองนั้น ต่อไป ก็บอกว่า โสมควรจากฝากฟ้าลือดินลือดีลือได้เรียนบทนี้ถ้าใครยังไม่ทำไพเราะมากเลยนะ ก็บอกว่า พี่อยากจะฝากนางสุดที่รักของพี่เอาไว้กับ ผืนแผ่นดินนะแต่ก็เกรงว่า เทวดาจะรอบพานางไปชมนั่นเองชมชื่นชม ต่อไปถ้าจะฝากแผ่นดินเกงเทพไทยธรณินอันนี้เขาก็ ไม่ใช่ผืนแผ่นดินนะคะก็คือไทยธรณินธรณินก็คือพระเจ้าแผ่นดินนะกลัวพระราชา จะลอบชมโฉมนางสุดที่รักของพี่นะ ก็ถ้าจะฝากลมฝากลมก็คือกลัวสายลมเนี่ยจะพาน้องไปจากพี่ ลมจะชายชักทำให้น้องเนื้อผิวเนื้อของน้องเนี่ยจะชอกช้ำเพราะว่าสายลม จะเชยเนื้อ เชยชมเนื้อของน้องไปครูก็แปลไม่ค่อยคล่องเลย เพราะฉะนั้นก็คือจะฝากฟ้าก็กลัวเทวดาจะฝากแผ่นดินก็กลัวกษัตริย์ จะลอบชมนางไปจะฝากลมก็กลัวสายลมจะชม พัดพาผิวของนางไปช้ำนะ จะฝากใครดีนะก็คงจะต้องชอกช้ำเรียมสงวน ก็คือฝากใครดีนะที่จะไม่ให้นางสุดที่รักของพี่เนี่ยช้ำ ฝากอุราสมรแม่และรัศมีนะ ฝากอุมาก็คือฝาก อุมานี่เป็น ใครคะ พระอุมา ก็คือพระชายาของพระศิวะไงคะพระอิศวร หรือจะฝากพระลักษมีพระลักษมีก็คือชายาของพระนารายณ์ ก็คือจะฝากพระชายาของพระอิศวรหรือฝากพระชายาของพระนารายณ์ดีนะ อ้าวถ้าฝาก นางไว้กับ พระองค์ ก็กลัวใคร พระสยมจักรีก็คือกลัวพระอินทร์ ก็จะลอบช้ำ จะลอบเชยชมนางไปนะทั้งพระอิศวร ทั้งพระอินทร์เนี่ยจะ ทำให้นางที่รักของพี่เนี่ย ถูกพรากพรากจากไปนั่นเองก็คือฝากใครไม่ได้เลยนะ กลัวไปหมดกลัวเขาจะเชยชมนางสุดที่รักไปหมดนะ ก็บอกว่า เรียมคิดจนจบตรีล่วงคือคิดแล้วคิดอีกจนเวลา โลกมนุษย์ก็ฝากมนุษย์ไม่ได้นะ จะฝากมนุษย์ก็ไม่ได้ฝากสวรรค์ก็ไม่ได้ฝากบาดาลก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น โฉมฝากใจแม่ได้ยิ่งด้วยใครครองก็คือ ฝากใครแล้วฝาก หัวใจของน้องเอาไว้กับน้องเนี่ยแหละคือรักษาใจรักษาตัวไว้ให้พี่อย่าให้ใครมาครองนะ พูดไปพูดมาก็คือจบที่ ฝากใจไว้กับนางเองนะ ต่อไป จากมามาลิ่วล้ำลำบางก็คือ จากมาถึงเมืองถึงจังหวัด บางยี่เรือ ไม่ใช่จังหวัดถึงอำเภอบางยี่เรือสมัยก่อนก็ยังคงเป็นอำเภอบางยี่เรือนะ ก็มาเจอเรือแผงเรือแผงก็เป็นเรือที่ ฝ่ายในเนี่ยเขาจะใช้นะฝ่ายในก็คือพวกข้าราชการเนี่ย เพราะฉะนั้น เจ้าฟ้ากุ้งใช่ไหมคะเจ้าฟ้ากุ้ง อ๋อเดี๋ยวนิราศนรินทร์โทษทีเมื่อเช้าครูสอนเรื่องโครงเฮโครง นายนรินทร์ก็กลัวว่า คิดว่าจะฝากใครก็ไม่รู้ จะฝากใครดีก็ไม่รู้นะจะฝาก มาถึงบางยี่เรือ ก็มาเจอเรือแผง ก็แอบมองนะแอบมองเมี่ยงๆมองอ้าวปรากฏว่าน้องก็ไม่มา ก็จากบางข้าวน้ำตาคลอก็คือ พี่ก็ได้แต่น้ำตาคลอเพราะว่า แอบมองทางเรือม่านเมียงม่านทองม่านคือเรือแผงนี้เป็นเรือลำเล็กๆที่ไปกับขบวนของกษัตริย์เนี่ย ก็แอบมองแล้วก็ไม่เจอน้อง มาบ้านบ่อ ก็ไม่เห็นน้อง บ้านบ่อก็น้ำตาบ่อน้ำตาเนี่ยก็คือร้องไห้ก็ไม่เจอน้อง นะเรียกว่า พี่ร้องไห้น้ำตาจะเป็นสายเลือดแล้วก็ซับอัศชนก็แปลว่าน้ำตา พี่แล้วจากลาก็คือพี่ก็ไม่ได้เจอน้องอีก เห็นจากก็คือเห็นต้นจาก เห็นต้นนกรรมก็ได้ถึงน้องเป็นเพราะเวรกรรมนะเราก็ได้จากน้องมา ต่อไป ชมแขคิดใช่หน้านวลนาชมแขในที่นี้ก็คือมองไปที่ดวงจันทร์นะแขแปลว่าดวงจันทร์นะคะ เดือนตำหนิวงกลางต่ายแต้มก็คือ มองไปดวงจันทร์สมัยก่อนก็บอกว่าบนดวงจันทร์เนี่ยมีกระต่ายใช่ไหม กับตากับยายเนี่ยตายายก็ตำข้าวแล้วมีกระต่ายบนดวงจันทร์ก็เลยบอกว่าเดือนตำหนิวงกลางต่ายแต้ม มองไปที่ดวงจันทร์เนี่ยตรงกลางเนี่ยเหมือนมีตำหนิดำๆจะเป็นกระต่ายหรือเปล่านะ พิมพ์พักแม่ พิมพ์พักแม่เพนปรางจากเปรียบใดเลยเขาบอกว่ามองดูดวงจันทร์แล้วเนี่ย ใบหน้าของนางผู้เป็นที่รักของพี่เนี่ยงามกว่าแขไขงามกว่าดวงจันทร์เลย นาม มองหน้าน้องเนี่ยยิ่งงามกว่าดวงจันทร์ซะอีกเนี่ยแปลยากเหมือนกันนะนักเรียน คือความไพเราะของบทกลอนเนี่ย มันทำให้เราค่อนข้างที่จะแปลศัพท์เป็นศัพท์ที่ยากมากขึ้น ต่อไปถึงตำบลตะนาวนะ ก็ยิ่งสงสารใหญ่สงสารตัวเองนะ จรศึกโศกมานานเนิ่นช้า เดินดงทงทางละหารละหารแปลว่าลำน้ำ หิมเวศก็คือในป่านะ ก็เดินมาตามป่าตามละหารก็สั่งเสียเอาไว้ให้นางดูแลนางด้วยให้นางตามมาด้วยทำนองนี้ จะจบหรือยังเนี่ย หน้าสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียน พันเนตรพันเนตรก็คือใคร ผู้มีตา พระอินทร์นะผู้มีตาเป็น พันตานะ พักสี่แปดก็มีใครคะใครอีกที่มีดวง มีใบหน้าสี่หน้าก็คือพระพรหมสี่หน้านั่นเองใช่ป่ะ ก็อีกอะไรอีกอะพระกฤษณะก็คือพระนารายณ์นะอันนี้ก็เทพทั้งสามเลย พระพรหมพระอิศวรพระนารายณ์ ซึ่งสื่อเป็นเทพของศาสนาฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์นะ ต่อไปก็พูดถึงอะไรอีกอ่ะ ก็คือในระหว่างที่เดินไปเนี่ยทั้ง พระพรหมพระนารายณ์พระอินทร์นะ ก็คือขอ บนบานศาลกล่าวให้เทพทั้งหลายเนี่ย ได้ช่วยเหลือให้ได้ช่วยเหลือท่าน ต่อไปนาทีสี่สมุทรม้วยหมดสายก็คือ ก็สั่งเสีย แม่น้ำทั้งสี่นะ แล้วก็จะไปเจออะไรอีก ติ ติมิงติมิงแปลว่าอะไรคะครูให้หานักเรียนให้หาคำศัพท์ใช่ไหม ครูเคยให้หาติมิงติมิงก็คือ เป็นปลาใหญ่ชนิดหนึ่งนะในจำนวน1 ใน 7ตัวที่แม่น้ำสีทันดรคำว่าแม่น้ำสีทันดรเนี่ยเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่มหาศาล อันนี้นาทีสีสมุทรม้วย ก็หมายถึงว่า แม่น้ำที่ยิ่งใหญ่เป็นแม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็มีปลาตัวใหญ่ด้วย อยู่ในแม่น้ำ ก็บอกว่า แรมลาง แรมราแรมลากแสนร้อย แสนร้อยร้อนหรือเท่า เรียมทนก็หมายความว่า คือแม้ว่าจะเป็นแม่น้ำหลายๆสายแม่น้ำกว้างใหญ่อะไรเนี่ย พอมาถึงเนี่ย มันร้อนหัวใจของพี่เนี่ยมันร้อน ร้อนไม่สามารถมันดับความทุกข์ความร้อนที่มีต่อ ที่มีต่อความรักน้องของพี่ในสวงของพี่ได้นะก็บอกว่า ถึงแม้จะเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่มหาสมุทรกว้างใหญ่ที่เรียกว่าแม่น้ำทั้งหลาย หรือมีแม่น้ำที่กว้างใหญ่ แม้จะมีปลาตัวใหญ่ ๆ อาศัยอยู่ นั่นก็คือแม่น้ำที่ใหญ่มากๆ ปลาตัวใหญ่ถึงได้อาศัยได้นะ ก็ยังไม่สามารถมาดับร้อน รามคะรามคะนี่คือความรู้สึกใคร่ที่พี่มีต่อน้องเนี่ย แรม ราคะร้อย ความใคร่ที่มีต่อน้อง คือคิดถึงน้องมาก พี่ทนไม่ได้ น้ำจะมาดับความร้อนของพี่ก็ไม่ได้ ลมพัดคือพี่ต้องตากสวงนะ หนาวนอกรุมในดวงจิตซ้ำ โสมแม่พี่มนพวงมาเลศกูเอ่ย มือแม่อย่างเดียวก็คือ มือของแม่เท่านั้น แม้จะมีลมอะไรที่เป็นลม แต่มันก็เป็นลมพิษที่จะมาโดนหัวใจของพี่ จะมีสิ่งเดียวที่จะมาดับ อารมณ์ดับความร้อนในดวงใจของพี่ได้ก็คือมือของนางที่เป็นที่รัก อันนี้ก็139ครูผ่านนะ เพราะว่าแปลไปแล้วหลายรอบนะ ความรักของพี่ที่มีต่อน้องนั้น พี่ก็ขอเขียนด้วย อะไรฮะ ด้วยภูเขาที่เอามาจุ่มน้ำหมึก น้ำหมึกคือมหาสมุทรอันนี้นะ ก็บอก140เลยนะคะ จะได้จบทันที ตราบขุนคีรีขันธ์ขาดสายลาแม่ลาอันนี้ก็บอกว่า ตราบสิ้นภูเขามลาย ความรักของพี่ก็ยังไม่เหือดหายไป นักเรียนนึกถึงภูเขาทั้งลูกจะสูญสลายไปได้ง่ายๆไหมใช่ไหม ตราบดวงจันทร์นะ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์นะสูญสลายไปจากโลก นะก็ยังไม่สามารถ ลบความอาลัยอาวรณ์ห่อนไหมก็ไม่สามารถทำลายความรักที่พี่มีอาลัยอาวรณ์ต่อน้องได้นะ ล่ำรักล่ำเลื้องเรื่องล้างแรมลาง แรมนวลนาดรือนะคะก็บอกว่าความรักที่พี่มีให้ต่อน้อง มันจะ ดังกึกก้องสนั่นทั่วดินแดนทั่วฟ้า สารนี้ก็คือเสียงนี้สิ่งที่พี่เขียนนี้ เป็นสิ่งที่กำสดก็คือเป็นสิ่งที่พี่เศร้าหมองเหลือเกิน ด้วยความรักเสน่หาที่มีต่อน้อง ควรแม่ไว้ต่างหน้าพี่พูนภายหลังก็คือ สารที่พี่มีเขียนถึงน้องเนี้ย ควรเอาไว้เป็นที่ระลึก เมื่อยามพี่จากน้องมา ให้จบแค่นี้พอ ก็เป็นอันว่า ขอ ความจริงเนี่ยครูจะให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ใช่ไหมคะ ครูไม่ได้บอกห้องเราใช่ป่ะ เขียนคำศัพท์บอกให้ห้องอื่นเขียนแต่ไม่เป็นไร เพราะครูแปลเสร็จแล้ว ก็ ใครมาอีกคนหนึ่ง ค่อนข้างยากอดิศร ไอที่สอนสอบแล้วนะ เดี๋ยวครูไปดูนะคะ อดิศรสอบหรือยัง เชิงวิชาการยังใช่ไหมคะเดี๋ยวเข้าไปสอบนะลูก จะได้คะแนน ถ้าเข้ามาเรียนบ่อยๆก็จะได้คะแนนดีขึ้น แต่เข้ามาเรียนแล้วก็ต้องตั้งใจด้วย ก็คือว่าวันนี้ก็จบเรื่อง โคลงนิราศนรินทร์ ของนายนรินทร์นะคะการตั้งชื่อโคลงมีลักษณะสองอย่างคือตั้งชื่อจากสถานที่ที่เราไปเช่นครูจะไปเที่ยวเชียงใหม่ก็นิราศเชียงใหม่นะการแต่งนิราศ อีกอย่างหนึ่งสืบใช่ค่ะเรื่องโวหารค่ะอดิศร โวหารไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง การเขียน เชิงวิชาการค่ะอดิศรการเขียนเชิงวิชาการ ใช่แบบที่เรายังไม่ได้ทำ
ครูคะ
อะไรคะ
กวิตามาแล้วนะคะ
ค่ะวิตาโอเคค่ะ ดีโลกยังไม่เข้าใช่ไหมดีโลกกับพิชากร เดี๋ยวครูขอดูว่าใครแชทมา